เอวตลาดนัดจุดผ่อนปรนไทยลาววันพุธนะครับเนอะ วันนี้กาดพอจะไหวละ ส่วนมากวันนี้จะมี ของหางหวายนะครับเนอะพอหางหวาย เออเออ
เทียม กระเทียมแห้ง
กระเทียมแห้งนี่จากไหนนี่
อยู่ลาวนะป่อ
เออจากลาวนะอ๋อ
กระเจียวหวาน
กระเจียวหวานด่ะโอ้กระเจียวหวานโอ้โห มีน้ำปูด้วยนะ
เออน้ำปู
น้ำปูแอปตัวไหน
อันนั้นสามบาทอันใหญ่
อ๋ออันน้อยสามบาทอันใหญ่
นี่สามสิบบาท
อ๋ออ๋อแอปตั้งลุ่มเหรอ
อันนั้นหนอกเป็นกิโลโลสามร้อยห้าสิบ
โลสามร้อยห้าสิบแต่ของจากไหนนี่เนี่ย ลายปุ่นอ่ะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาเนาะ โอ้นี่ป่าเนาะป่าในมีหมดเนาะโอ้จากลายปุ่นมาเนาะ หางหวายนอ อันนี้นอไรวะนอขมนี่ครับนี่ อ๋อ โอ้โต นอขมนะครับเนี่ย อืม อันนี้นอนอไหลหรือว่านอขม หน่วยไม่เฮี้ยกล่องละได กล่องสามบาทแต่อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวมาเด้อ โอ้ เดี๋ยวจะมาแกง โอ้เดี๋ยวไปพอกันเด้อวันนี้มีของไอ้ทั้งนั้นนะครับได้ของกิน นอไรนอไรกล่องสามบาทอ่ะ อ๋อ อ๋ออะไรเหรอนี่เป็น เหมือนกัน โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้วครับเนอะ โอ้ อ๋อนี่ขายก็เราในตอเนาะ โลอะไรนะครับต่อ โลเจ็ดร้อยห้าสิบ ต่อนะครับนี่ต่อนะครับเด้อ
ครับผม
สวัสดีครับ
น้องแก้วมีความรักดังไว้เถอะ
ครับ
ก็จะปอน้อยน่ะ
นี่นะ
เออเจ็ดสิบห้าบาท
มีเจ็ดสิบห้าบาทเออเอา ของมักของชอบเนาะ
เจ้ามาอย่างนี้
เออมาแอล
เอ็นมากัน
<laughs> ก็มา มากะลูกอุดลูกอุดอยู่หัน ก็จะเอานอไหลไปแกงเนี่ย
ที่โทรหาเอ็น มันกัน
เออ
เขาช่วย
เออเออ
ซอยเด
ฮะ <laughs> ขนมไอศครีมก็มีนะ บางบีมไอศกรีมโบราณนะครับนั่นนะที่ตลาดนัดจุดผ่อนปลนไทยลาวนะครับเนอะมาอุดหนุนได้เลยนะครับเนอะขายทุกวันพุธนะครับ นอนี่กล่องเลยเด้
น้องสาวจ้ะ
กล่องสาวเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวมานะครับเนาะ
สามตัวห้าสิบ
สามกล่องห้าสิบเออ โอ้เดี๋ยวพอกันเนอะ นอไร ว่ามีสปะนะครับนี่นะเออส่วนมากเป็นของอันนี้จากข้านก็มีนะครับเนี่ย
เขยลาวหรือเปล่าหรือว่าเบยลาว
จากข้านมีหมดแล้วครับนี่นะโอ้โหแน่นอไร นอไร ของสาวบาทสาวบาทดอกพอแล้วจะข้าน แล้วพอปุ้นเนอเอา สวัสดีครับ <laughs> สบายดี
สบายดีเจ้า
เออเออสวัสดีครับ โอ้พอแล้วมาโอ้ฮะ แก่นห้าสิบบาทกันนี่ใหญ่
อ่าพูดตั้งพูดถึงตลาด
อืมมีหมดนะครับนะโอ้ หางหวายแต่มันละสิบบาทหางหวาย <laughs> ดมปวดฟาดเนาะ ติดอ่ะ โอ้
ไฟซอย
หวาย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 
แล้วก็ลูกแม่ต้องกูเดินเออ
เออดอก หางหวายครับในช่วงนี้นะครับหางหวายหม้อขนาดหางหวาย ฝาดหางหวายขมเนาะ มาจากสปปลาวเนาะอันนี้นี่
แปดมัดนี่ร้อยบาท
แปดมัดร้อยบาท
แม่นแล้ว
โอ้
ซอยแด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเนอะ
แล้วนี่เจ็ดมัดร้อยบาท
เจ็ดมัดร้อยบาทอันที่สุกแล้วนะครับ โอ้
เอาไปก็กินได้เลย
ได้เลยเนาะ ถามมันสุกเลย
ผมมีฝา
ผักกูดด้วยครับมัดตัวไหน
มัดห้าบาท
ผักกูดมัดห้าบาทโอ้โห
งาม
อ๋อผักกูดมัดห้าบาทเนาะ เอาไว้หลายวันมาได้นี่กันนะเนาะ
อันนี้เอาไปก็เก็บใส่ตู้เย็นได้อยู่
หลายวันก็ สองวันสามวันมาได้ก็
คันนี้เอาไปไกลอ่ะ
เออ
เอาห่อตอง
ห่อตองไว้แต่
เอาตัวนี้
อ๋อ
พันใบตอง
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มัดห้าบาทอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมานะครับเนาะ ปากก็มีเนาะโอ้อันนี้มาจากไหน อ๋อสิบบาท เออ เออเนาะ เสียดายเนาะมัดสิบบาท ผักกูดจากไหนสปปลาวได้
ก็ลาว
เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวผมยอดมาเนาะ <laughs> เออพออันนี้หางหวายนะครับเนาะ มีมัดนะครับเนาะตลาดนัดจุดผ่อนปลนไทยลาวบ้านแจ่ป๋องนะครับนะ โอ้ อันนี้ดอก อันนี้หวายฟาดนะสีสีเขียวนี่เนาะ นะครับ พอแล้วครับนะนี่เปิดมาซื้อแล้วโอ้ ผักแว่นก็มีขายนะครับนี่
เชื่อมย่อยเอา
เนาะโอ้ ที่น่าสนใจนี่ถ้าไผ่มานะช่วงนี้หางหวายนะครับเนอะหางหวาย นะครับหางหวายเนาะอ๋อ นอมัดอะไร นอนอ เออ มัดสาบาทอ่ะอ๋อ ตีแก้เหรอ อันนั้นตีตีแก้เรียบร้อยแล้ว
แกเลย
ก็สาวบานเหมือนกันอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวกลับย้อนกลับมานะครับเนาะเดี๋ยวครับเด้อ โอ้มีหมดแล้วเนอะครับในของนะครับเดี๋ยวเราไปพอเด้อซอยเพิ่นก่อนว่าเพิ่นมีอย่างขายปลาล่ำนะครับเนาะ อ๋อตะกร้า แฮนด์เมดนี่นะครับเด้อไปพอตอนนี้นะแฮนด์เมดสวัสดีจ้าเจออีกแล้วคนสวยเจออีกแล้ว <laughs> มาอุดหนุนแล้วครับสีชมพูสีแดง
เอามามาค่ะหวานหวานเย็นเย็นค่ะ
แล้วก็ อ๋อ วันนี้แถวนี้เนาะ เอ่ออันนี้จากไหนเนี่ย นี่จากไหนได้ไหมฮะเอออันนี้ของ บ้านหลวงเจียงของเนาะ โอ้ฝีมือแม่บ้านเขาเนี่ยนี่เนาะ อ๋อ ครับเด้อถ้าไผ่ต้องการนะครับมาที่ตลาดนัด จุดผ่อนปลนไทยลาวบ้านเจะป๋องได้เลยครับเนอะหรือว่าจะไปที่บ้านหลวงเนาะอำเภอเชียงของเนาะ เออนี่นะเป็นทำขาย
ทำไว้
ทำเออ หวายนะครับเนี่ยนี่พอแม่บ้านนะแม่บ้านเนาะถ้าไปติดต่อถามที่
บ้านหลวงไปเลยหิมแซงนั่นเหม็น
อ๋อบ้านหลวงเนาะครับเด้อไปอุดหนุนได้เลยนะครับนะนี่นะครับ ฝีมือโอ้นี่นะโอ้ ขายทุกวันพุธก็หรือว่ากำลังมานี่แม่
เออมื้อนานเพราะว่ามันยากมาตันเจ้า
เหมือนนานมาแต่ เนี่ยบดตันเนาะ มาโปรโมทลวดมาแอวงานส้มโอด้วยก้า
มาได้มาเจ้า
มาได้มาเนี่ยเออเออ
งานนี่ได้
ตอนสิบห้าถึงสามสี่นี่ที่ว่าการอำเภอครับครับเดือนนี้แล้ว เดือนนี้เนี่ย
สิบห้า
ครับเอานะ เฮงเฮงเด้อ ครับมาพอตะเพแล้ว โอ้สวัสดีครับ เจอแล้วนี่แล้วผมมาพอฟังนี่มันบ่มีของป่าเขามันโดน เออมันโดนเนี่ย ดอกมาแล้ว <laughs> มาเจอคนที่เนี่ย ก็ คนหนึ่งมาลักแอลเด้อนี่นะนี่หมายพูดเด้อ <laughs> ครับมาเด้อจุดหัวปนไทยลาวนี่มามีทุกวันพุธด้วยนะครับมาจุยนะพอเนี่ยกับข้าวกับป่าเด้อนี่แหละครับโอ้ในคนเถิงลักแอลเพศเด้อ อาจารย์สุขสันต์ <laughs> อันนี้ลักกันมาแอลนี่นะนี่นะโอ้ <laughs> เด้อพอเลอเอาละ <laughs> ลักแอลอ่ะตาสบายเดี๋ยวผมไปทั้งหมดก่อน ครับ เอาละนี่นะครับเด้ออ๋อเจ้าโอ้ของกินบ้านเฮาได้ครับเนี่ย เห็ดแก้น ห่างหวาย เอาละครับเนอะบ่พอเพศป้าห่างหวายเด้อ ครับต้องขออนุญาตครับเด้อขอทายบ่ห่างหวายครับ
ไปครับไปครับไปซื้อเลยมัดห้าสิบบาทห้าสิบบาท
หวายป่า หวาย มัดมัดห้าสิบบาท
ครับผม
โอ
มีเย้อะแยะ
มีเยอะแยะดิหวาย ครับ ครับนี่บรรยากาศเนี่ยครับเนี่ย ตลาดนัดจุดผ่อนปรนไทยลาวบ้านแจ่มป๋องนะครับ มีทุกวันพุธนะครับนะอ่าผู้คนในขณะนี้ ประมาณเก้าโมงป่ายนะครับ ก็ยังมีคนหลั่งไหลมาจับจ่ายใจสอยอยู่นะครับเนี่ยเอาบรรยากาศต่างๆมาพอนะครับนะมีมัดอ่ะประเดี๋ยวนี้นะเอาละครับหมออีก่อนแล้วเนอะครับ สวัสดีครับ